เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วยเติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุย โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน map Freak Show หรือว่าการโชว์ที่โคตรจะแปลกโคตรจะบ้า โคตรจะยามาฮ่าซูซูกิโตโยต้าฮอนด้ามิซูบิชิอิไตอิไตนะครับผมนะก็คือเราเนี่ยจะต้องมาหนีจากไอ้พวกตัวแบบแปลกๆนะ ซึ่งคือมันแปลกจนไม่รู้ผมว่าผมจะเรียกว่าอะไรเลยอะนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเหมือนว่าเราน่าจะได้เป็นผู้รอดชีวิตนะครับ ก็คือเนี่ยเราจะต้องมาปั่นไฟอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคแล้วเหมือนว่าจะมีหลอด stamina ด้วยนะ ตอนเราวิ่งนะครับ เคยแต่ก่อนอื่นขออนุญาตปั่นไฟนะเออลืมบอกว่าเกมนี้ต้องปั่นไฟด้วยนะครับโดยการคลิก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 โอเค ไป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 คือผมไม่รู้อะคือจะคลิก โอ้โหเมื่อกี้คำว่าคลิกน้ำลายไหลเลยโอเคนี่นะโอ้โหหลอดมันเยอะจริงๆว่ะไปเออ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 โอเค อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอุ้ย โอเค โอ้ยอย่ากดปั๊บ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 โอ้ย นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงปั๊บไปกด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 อย่าเยอะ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 โอ้ my gosh ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ เฮ้ยเหมือนมีเพื่อนมาช่วยวะ อะไรอะไร โอ้ยโอ้ย อะไรอะเมื่อกี้อะ โอเคอันนี้เหมือนว่าน่าจะซ่อมได้แล้วนะคือเขียวน่าจะซ่อมเสร็จแล้วล่ะดูดิตัวอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ดูดิตัวอะไรอะ อ้ามันสนใจผมมันสนใจผมพี่ใจเย็นพี่ แอบผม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 แอบไอ้นั่นมันโง่ <laughs> เอ้ยไอ้นั่นมันไม่ฉลาดนะครับโอเคผมก็ได้ทำการน่าจะต้องซ่อมให้มันหมดเลยนะครับมีกี่คนเนี่ย3 6 7มีประมาณ7คนก็น่าจะ7เครื่องไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือจริงๆผมระแวงนะเนี่ยคือโคตรระแวงเลย เก็บเหรียญเก็บเหรียญครับอ๋อนี่ อ๋อ generator มี5อันโอเคขาดอีกอันนึงผมขออนุญาตเดินหานะครับ เออก็จะให้คานหาหรือไงล่ะ อ๋อมีหลายประตู นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรา อุ้ยนู่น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 อันนี้อยู่นู่นอยู่นู่น Escape now ออกได้แล้วเหรอออกได้แล้วทุกคน คนเราสามารถออกได้แล้วครับ ไอ้นั่นไปไหนวะ <laughs> ยังไม่ทันได้เจอไอ้นั่นเลยโอเคสับครับ โอเคปั๊บออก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 รอดรอด เย้ รอดแล้วทุกคนครับผมรอดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมว่าเราจะมาเล่นอีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับโอเครอบนี้เราได้เป็นคนเป็นผู้รอดชีวิตอีกแล้วครับเหมือนว่าตอนนี้อยู่เหมือนในป่าเลยโอ้ยมันอยู่ My fucking god มันอยู่ตรงนู้นครับ ผมจะต้องเดินไปซ่อมไฟมันอยู่นู้นผมจะขึ้น โอเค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 นี่ผมจะขึ้นมาอยู่บนนี้นะฮะ ทางนี้ก็มีปืนเอ้ยไม่ใช่ปืนปืนอะไรล่ะ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ คุยนู่นนู่นนู่นเครื่องปั่นไฟอยู่นู่นครับตรงนี้ก็มีตรงนี้มันมีผมเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเอาตรงนี้ก่อนโอเคเราสามารถช่วยเพื่อนได้ปะ ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่านะ โอเค ช่วยเพื่อนนะเสร็จไว้นะเนี่ย เพื่อนไปเพื่อน ทุกคนได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊กอย่าไปใจนะครับมันคือเสียงผมเคาะมาเองไอ้แม่เคาะมาเคาะเมาส์ จดจะแจกโอเค อุ้ยมาอีกอืดอืดโอเคสวยเฮ้ยถ้าช่วยกันโคตรไวว่ะถ้าช่วยกันอะไวจริงนะบอกเลย เราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าเพื่อนๆมันมาพี่จ๋า มันเข้าไปแล้วมันเข้ามาแล้วหนีหนีหนีโอเคจัดไปพี่ชาย <laughs> หนีจัดไปจัดไปเราต้องหนีว่ะทุกคนโอเคฮะเก็บ Robux ก่อนเอ้ยไม่ให้ Robux เก็บเหรียญก่อนนี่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 เครื่องปั่นไฟน้องมาช่วยพี่ปั่นหน่อย มาครับมาเอ้ย อันนี้คือกดรัวรัวที่สุดแล้วนะไปอีกแล้วก็ไป เดี๋ยว โอ้ยนิ้วจะล็อกนะครับเก่งนิ้วจะล็อกละโอเคเราเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งละเอ้ยน้องน้องอย่าเพิ่งน้องน้องอย่ารีบน้องอย่ารีบน้องอย่ารีบ ปั๊บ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  แป๊บนะแฟนโอ้ยแฟนกันอีกอะไรวะ โอ้ อิจฉาคนเบื่อคนมีแฟนว่ะ คือแฟนกันมาเป็นแฟนเลยโอ้โหอะไรวะมาไม่เป็นไรแต่ผมจะกะจะไม่ไปช่วยละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่องระเบิด ผีอยู่ไหนไม่รู้ผีอยู่ไหนไม่รู้ผมรีบเลย ผมรีบเลย ทำไมมันอยู่ตรงนั้นน่ะโอเคผมว่ามันซ่อมเยอะเกินแล้วผมจะ เสียงคุ้นๆว่ะอยู่ไหนวะ โอ้ยออกได้แล้วออกได้แล้ว ออกได้แล้วก่อนที่ผมจะออกผมขอหน่อยอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนไอ้นั่นอะ ก่อนออกอะขอจักรจี้มันนิดนึง อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ นี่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  พี่ชายแน่จริงก็มาดิ พี่มันดึงมันดูดมันดูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะออกไปดีไหมวะ ผมแอบอยู่ผมจุกผมจุกผมจุกไปไปไปเจอกันพี่ รอด เย้รอดแล้วครับทุกผู้ชมครับ โอเคมาทุกคนรอบนี้ผมได้ทำการเป็นไอ้ตีนเหม็นไอ้เท้าเหม็นนะครับที่ผมว่าผมจะเฝ้าเว้ย ถ้าสมมุติเฝ้าใช่ปะ จะเฝ้าดีไหมวะเราสามารถวิ่งได้ด้วยวะ คนดูเราหาก่อน หาก่อน เจอแล้ว สโลโว นี่ไงเจอไปดิ เอออุ้ยอันนี้กลายเป็นหินเลยนี่กลายเป็นหินเลย เจอซ้ำเข้าไปอีกที เองรอบนี้เองต้องตายรอบนี้เองต้องตายเองไปไหนเองจะไปไหนไปไหนแล้ววะอยู่นู่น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 ใช่ไหมอันนี้ช่างมันก่อนไอ้นี่มันออฟไซด์อยู่เองออฟไซด์ทำอะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรอะ ผมขึ้นไปไม่ได้วะ เออไม่รู้อะกระทืบไปก่อนปั้มอ้ายเจ็บเจ็บจะตายนั่นน่ะจะตายนั่นน่ะเจ็บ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 นั่นน่ะทำการ โอ้โหโดนไปดิโดนไปดิอยู่ไหนออกมาไปหนีไปไหนหนีไปไหนผมรู้ไอ้นี่ผมรู้ไอ้นี่แค่นั้นแหละ อยู่นี่ไง อยู่นี่เหรอหยุดหยุดหยุดจะไปไหนจะไปไหนไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ bro chill bro chill ไม่รู้ซ้ำไอ้นี่ก่อนซ้ำไอ้นี่ก่อนทำลายกำลังพลก่อน นี่ทำลายกำลังพลอันนี้ไม่ตายวะตายดิตายเออตายไปแล้วหนึ่งตายหนึ่งสวยพี่สวยไปไปวิ่ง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  ไปดูเครื่องปั่นไฟ เผื่อมันซ่อมกันอยู่ โอเคซ่อมเออเครื่องนี้ซ่อมอยู่วะเครื่องนี้ไม่ซ่อมอยู่โอเคเราจะไปดูเครื่องที่มันซ่อมอยู่นะครับมันผมว่ามันช่วยกันแน่เลยมันจะได้เสร็จไวไงถ้าช่วยกันอะ ตรงนี้ไม่อยู่วะมันไปไหนกันวะ มันไปซ่อมมันอยู่ตรงไหนอะผมว่ามันลงไปชั้นล่างแน่เลย นี่ผมว่ามันลงไปข้างล่างเว้ยลงไปข้างล่างแน่ เครื่องนั้นซ่อมอยู่ปะไปดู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  เครื่องนี้ไม่ซ่อมอยู่แสดงว่าอยู่ข้างบน เขาบอกว่ามันอยู่แถวนี้ยูเซน โอ้โอ้อยู่นู่นโอ้ประดิบจับจ้าไม่ได้ประดับดิมเราจะค่อยๆไปครับค่อยๆย่องฮะค่อยๆย่องค่อยๆย่องอยู่นี่ไง ปูมเจอไปดิเจอไปดิเจอไปดิซ้ำไปหนึ่งที อ้าวอ๋อถ้ามันเป็นหินคือขยับไม่ได้เหรอ หยุดหยุดหยุด bro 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 chill มอน พี่ชายพี่ชายใจเย็นพี่ชายพี่ชายไปไหนไปไหนไปไหนคิดว่าขึ้นไม่ได้หรอคิดว่าขึ้นไม่ได้หรอคิดว่าขึ้นไม่ได้หรอผมขึ้นได้เหมือนกันนะครับอ่ะทำไรแอะแอะทำไรแอะแอะ อยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆได้บออยู่ซื่อๆได้บอ ไม่อยู่ยังมันอยู่นิ่งเลยวะเฮ้ยผมต้อนมาจนมุมผมต้อนมันจนมุมผมต้อนมันจนมุม อุ้ยเจ็บแล้วล่ะเจ็บแล้วล่ะ ยังไงมันวิ่งอุ้ยมันวิ่งซ้ายว่ะมันวิ่งซ้ายมานี่เหรอไปไหนอะไปไหนเตง อ่ะได้หลอกหลอกเหรอหลบหลอกเหรอหลีกเหรอ ตีไอผมว่าเดี๋ยวรอมันหายเป็นหินรอมันหายเป็นหินรอมันหายเป็นหิน ไปดิเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะน้องน้องไปไหนน้องน้องไปไหน รอด เอ้ยรอดรอดรอด ผมที่เป็นฆาตกรได้ทำการ survival หรือว่ารอดไปที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับตัวมือครับ เอ้ยเก่งจริงนะเราเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย